ฉันพังประตูบานคู่ของบ้านสไตล์ทิวดอร์ของพ่อแม่ฉันเข้าไป อากาศตอนเย็นกับผมที่เปียกฝนของฉัน แสงจากโคมระย้าส่องกระทบใบหน้าของฉัน ทำให้ฉันตาพร่าชั่วขณะเมื่อฉันเดินเซเข้าไปในโถงทางเข้าหินอ่อนของพวกเขา ดวงตาบวมเป่งของฉันมองไปยังห้องที่แออัดซึ่งแก้วแชมเปญกระทบกับเสียงดนตรีคลาสสิกเป็นฉากหลังแม่เห็นฉันเป็นคนแรก รอยยิ้มของเธอหยุดนิ่ง จากนั้นก็กลายเป็นยิ้มแห้งๆขณะที่เธอขอตัวออกจากกลุ่มแขกที่แต่งตัวดี เธอเดินเข้ามาหาฉันในชุดเดรสสอไม้สีกรมท่า มีไข่มุกแวววาวที่คอของเธอวานเนสซา ไม่ใช่ตอนนี้เรามีแขก เธอกระซิบ มือที่ตกแต่งเล็บมาอย่างดีของเธอจับข้อศอกของฉันไว้ งานเลี้ยงหมั้นของเบลกไม่ใช่เวลาสำหรับบาท ไม่ว่านี่จะเป็นอะไรก็ตาม พ่อปรากฏตัวที่ข้างเธอขากรรไกรขบแน่นใต้เคราสีเงินของเขาพาเรื่องนี้ไปที่ส่วนตัวกันเถอะ เขาพึมพำพลางพาฉันไปที่ห้องทำงานของเขาในขณะที่มองข้ามไหล่ไปที่ผู้สังเกตการณ์ที่อยากรู้อยากเห็น ประตูไม้โอ๊กหนักปิดลงด้านหลังเราด้วยเสียงดังโครมคราม ฉันยืนตัวสั่นอยู่บนพรมเปอร์เซีย น้ำหยดจากเสื้อโค้ทลงบนพื้นไม่ขัดเงาดวงตาของแม่จับจ้องไปที่หยดน้ำแต่ละหยดราวกับว่าฉันกำลังทำให้พิพิธภัณฑ์สกปรก โซอีล้มลงที่โรงเรียนวันนี้ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพวกเขารีบพาเธอไปที่ Portland Memorial พ่อย้ายน้ำหนักตัว เธอสบายดีไหม ไม่เราสองคนยังสับสน เธอมีความผิดปกติแต่กำเนิดของหัวใจ แพทย์บอกว่าภายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้านี้ เธอสามานถนน ลำคอของฉันปิดลงเพราะสิ่งที่คิดไม่ถึงมือของแม่กระพือปีกไปที่อกของเธอ โอ้ที่รัก ประกันของคุณแน่นอน ฉันไม่มีประกันในตอนนี้ ฉันกระซิบธุรกิจกำลังดิ้นรน ฉันตั้งใจจะลงทะเบียนเรียนในเดือนหน้าเมื่อการชำระเงินของลูกค้ารายใหม่มาถึง ใบหน้าของพ่อแข็งขึ้นเท่าไหร่ 95,000 ดอลลาร์ ฉันฝืนพูดออกมา ฉันลองทุกอย่างแล้วแผนการชำระเงินของโรงพยาบาลครอบคลุมเพียงเศษเสี้ยวเดียว ธนาคารจะไม่อนุมัติสินเชื่อฉุกเฉินหากไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ฉันคุกเข่าลง สิ่งที่ฉันสาบานว่าจะไม่ทำต่อหน้าพวกเขาอีกฉันไม่เคยขออะไรเลย ไม่เคยเลยตอนที่มาร์กตกงาน ไม่เคยเลยตอนที่หลังคารั่วไม่เคยเลยตอนที่ฉันต้องการเงินทุนเริ่มต้น มือของฉันสั่นในขณะที่เอื้อมไปหยิบกางเกงที่รีดเรียบเรียบร้อยของแม่ โปรดช่วยเธอด้วยเธอเป็นหลานสาวของคุณ สายตาของพ่อหันไปที่แม่ บทสนทนาเงียบๆผ่านไประหว่างหัวข้อ และฉันได้เห็นมาตลอดชีวิตแต่ไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของมันแม่ถอนหายใจไหล่ของเธอตกเล็กน้อย เราทำไม่ได้จริงๆวาเนสซ่า งานแต่งงานของเบรกจะมีขึ้นในอีก3 เดือนเราได้ตกลงกันไว้แล้วว่าจะจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ พยายามขโมยสปอตไลท์ของฉันตลอดเวลา น้องสาว เสียงของเบนคดังก้องไปทั่วห้อง ขณะที่เขาพิงกรอบประตู แก้วแชมเปญห้อยอยู่ระหว่างนิ้วของเขา ลอเรนคู่หมั้นของเขายืนอยู่ข้างหลังเขา แหวนเพชรของเธอสะท้อนแสงไม่ใช่ตอนนี้ เบนคอ ฉันเริ่มแต่พ่อขัดจังหวะ ระวางเงินไว้ 250,000 ดอลลาร์สำหรับค่าสถานที่ ค่าอาหาร และแพ็กเกจฮันนีมูนแล้วเขาอุทานราวกับกำลังคุยเรื่องการลงทุนทางธุรกิจที่สมเหตุสมผล เงินมัดจำที่ไม่สามารถขอคืนได้ จิตใจของฉันฉายภาพไปที่ห้องในโรงพยาบาลที่ฉันเพิ่งออกมาเมื่อชั่วโมงที่แล้วร่างเล็กๆ ของโซอีถูกผ้าปูเตียงสีขาวกลืนเข้าไป หน้ากากออกซิเจนเป็นฝ้าทุกครั้งที่หายใจลำบาก ภาพวาดด้วยดินสอสีถือไว้ในมือของเธอเป็นรูปคนติดป้ายว่า แม่ พ่อ ฉัน คุณย่า และคุณปู่ คุณหมอเลวินมีกำหนดเส้นตายที่แน่วแน่แต่เห็นอกเห็นใจ เราต้องได้รับการยืนยันการชำระเงินภายในบ่ายวันพรุ่งนี้เพื่อกำหนดการผ่าตัด ฉันจ้องมองพวกเขา คนแปลกหน้าเหล่านี้สวมหน้าของพ่อแม่ฉันพ่อดูนาฬิกาของเขา เสียงหัวเราะดังขึ้นจากงานปาร์ตี้ผ่านประตู บางทีคุณควรวางแผนให้ดีกว่านี้ แม่กระซิบขณะปรับสร้อยข้อมือของเธอ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดของครอบครัวที่เธอสัญญาว่าจะเป็นของฉันสักวันหนึ่งการตัดสินใจทางการเงินที่ไม่ดีมีผลที่ตามมา วาเนสซา ฉันค่อยๆลุกขึ้น ฉันรู้สึกมีบางอย่างที่แข็งกร้าวขึ้นภายในตัวฉันทุกวินาทีที่ผ่านไป ความสิ้นหวังที่พาฉันมาถึงจุดนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่เย็นชาและแหลมคมขึ้นลูกสาวของฉันอาจจะตาย และคุณเป็นห่วงเรื่องงานปาร์ตี้เหรอ เสียงของฉันไม่เหมือนเสียงของฉันอีกต่อไปแล้ว เบนขมวดจมูกขณะยกแชมเปญขึ้นดื่ม ดราม่าเสมอเลยครั้งหน้าควรหาประกันที่ดีกว่านี้ บางคนในพวกเรามีแผนสำหรับอนาคตของตัวเอง มือของฉันสั่นเมื่อฉันเอื้อมมือไปจับข้อมือของแม่ฉันคลายสร้อยข้อมือแซฟไฟที่คุณยายให้มาสร้อยข้อมือที่คุณยายห้อยไว้เพื่อเป็นรางวัลสำหรับพฤติกรรมดีของฉันตลอดวัยเด็ก เอาอันนี้คืนมา ฉันพูดพร้อมกับวางมันไว้ในฝ่ามือของเธอและปิดนิ้วของเธอไว้รอบๆสร้อยข้อมือ ฉันจะหาวิธีอื่นพ่อกระแอมคอ วานเนซ่า ใจเย็นๆหน่อย ฉันยืดกระดูกสันหลัง ยกไหล่ขึ้น ยกคางขึ้นฉันไม่เคยมองเห็นอะไรชัดเจนขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ขณะเดินผ่านฝูงแขกที่กระซิบกัน ฉันรู้สึกว่าพวกเขากำลังมองหลังฉัน มีคนพึมพำว่า สงสารเจอรันและโมนิกา เธอคงเป็นลูกสาวที่กำลังมีปัญหาอีกคนตอบว่า น่าเสียดายจัง ที่ทำให้เบรกต้องเจอเรื่องวุ่นวายตลอดทั้งคืน อากาศตอนกลางคืนพัดผ่านใบหน้าของฉันเมื่อฉันก้าวออกไปข้างนอก แต่ฉันไม่รู้สึกหนาวอีกแล้ว โทรศัพท์ของฉันสั่นเพราะข้อความจากมาร์คโชว์คอดีไหม ฉันมองกลับไปที่หน้าต่างที่ส่องแสงในคฤหาสน์ของพ่อแม่ เสียงของโซอีวัย6 ขวบก้องอยู่ในใจของฉัน คุณย่าและคุณปู่มีบ้านที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา พวกเขารักเรามากเหมือนกันไหม ฉันพิมพ์คำตอบของฉัน ไม่ แต่เราจะช่วยเธออยู่ดี และฉันจะไม่เคาะประตูบานนั้นอีกฉันเดินไปมาในครัวตอนเที่ยงคืน โดยกดหูโทรศัพท์บ้านไว้ เสียงของฉันแหบแห้งจากการอ้อนวอนเป็นเวลานาน ตัวเลขสีแดงบนนาฬิกาดิจิทัลเยาะเย้ยฉัน 46 ชั่วโมงก่อนหมอ deadline ของเลวีน โปรดเถอะ ฉันกระซิบบอกเจ้าหน้าที่สินเชื่อ ชีวิตของลูกสาวฉันขึ้นอยู่กับการผ่าตัดครั้งนี้ฉันขอโทษ คุณนายวินเทิร์สไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือคะแนนเครดิตที่ดีกว่านี้ สายไม่ว่างการปฏิเสธอีกครั้ง ฉันทรุดตัวพิงตู้เย็นที่ภาพวาดด้วยดินสอสีของโซอีแขวนไว้กับแม่เหล็กตัวอักษร ผลงานล่าสุดของเธอเป็นภาพคนตัวเล็กๆ จับมือกันใต้ดวงอาทิตย์สีเหลืองในมุมหนึ่ง เธอได้วาดรูปหัวใจสีแดงที่มีตัวอักษรสั่นไหว ฉันบอกกับแม่ มาร์คเดินเข้ามาในครัว ตาของเขาเบิกกว้างด้วยความเหนื่อยล้าเขาวางเช็คบุบไว้บนโต๊ะ 8,000 เขาพูดเบาๆในที่สุดจอหนสันก็ซื้อมาแต่งฉันจ้องไปที่เช็ค มาร์คซ่อมแซมมาแต่งรุ่น 67 คันนั้นในช่วง 3 ฤดูร้อน โดยทำงานในวันหยุดสุดสัปดาห์ในขณะที่ฉันสร้างธุรกิจของตัวเอง ของขวัญวันเกิดของพ่อของเขาเมื่อเขาอายุได้ 16 ปีมาร์ค คุณรักรถคันนั้นมากก็ เขาจับมือฉัน นิ้วหัวแม่มือที่ด้านชาของเขาวาดวงกลมบนฝ่ามือของฉัน ฉันรักโซอีมากกว่าฉันเพิ่มเช็คลงในเงินออมของเรา มาร์คที่ถอนเงินก่อนกำหนดจากกองทุน 401,000 เงินมาแต่ง 72,000 ดอลลาร์ ยังขาดอยู่ 23,000 ดอลลาร์ ฉันก้มหน้าลงที่โต๊ะ มันไม่เพียงพอ แขนของมาร์คโอบไหล่ฉันเราจะหาวิธีได้ กริ่งประตูดังขึ้นตอน6:13 นิ้ว ฉันรีบไปรับโดยที่ยังสวมเสื้อผ้าแบบเมื่อวานอยู่ จดหมายปฏิเสธการจำนองติดอยู่ที่แก้มของฉัน หลุดออกด้วยสัญญาณรบกวนเมื่อฉันเปิดประตูทอมและเดนิส วินเทอร์สยืนอยู่ที่ระเบียงบ้านของเรา พ่อแม่ของมาร์ค ใบหน้าที่ผวาของทอมดูเคร่งขรึมภายใต้หมวกคาร์ฮาร์สีซีดของเขาเดนิสกำกระเป๋าหนังเก่าๆ ไว้กับที่อยู่บ้านที่มีดอกไม้ของเธอ ทอม เดนิส เสียงของฉันสั่นเครือเช้าแล้ว ทอมกระแอม เราเข้าไปได้ไหม ในห้องนั่งเล่นของเรา พวกเขาก็อยู่บนขอบโซฟาอย่างอึดอัดมือหยาบกร้านของทอมขยับหมวกของเขา ดวงตาของเดนิสเลื่อนไปที่รูปถ่ายของโซอีบนรอยยิ้มที่เรามีช่องว่างระหว่างฟันและผมเปียสีบลอนด์สตรอเบอรี่ มาร์คปรากฏตัวจากห้องนอน ใบหน้าของเขาดูประหลาดใจแม่ คุณพ่อ คุณกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ เราได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้น ทอมพูด เสียงห้าวของเขาอ่อนลง โทรหามือถือคุณ3 ครั้ง แบตเตอรี่หมด มาร์คพึมพำพร้อมกับลูบผมที่ยุ่งเหยิงของเขาเดนิสเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าเงินของเธอ หลานของเราเป็นยังไงบ้าง สบายดี ฉันตอบ ศัพท์ทางการแพทย์ทำให้ลิ้นของฉันขมขื่น ในตอนนี้ทอมขยับตัว รองเท้าบูทขูดพรมเก่าๆของเรา เราได้กระท่อมในมอนทานา ฉันกระพริบตาด้วยความสับสนกระท่อมในฝันหลังเกษียณของพวกเขา โครงสร้างห้องเดียวบนพื้นที่ 5 เอเคอร์ในป่าสนที่ทอมสร้างขึ้นด้วยมือของเขาเองเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ว่าไงล่ะ มาร์คถามทอมสบตากับเดนิส ขายมันไปแล้ว ได้ราคาดีคุณว่าไงนะ เสียงของมาร์คดังขึ้น พ่อ กระท่อมหลังนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างของคุณไม่ดวงตาของทอมซึ่งเป็นสีน้ำตาลเข้มเหมือนกับของมาร์ค มั่นคง ครอบครัวคือทุกสิ่งทุกอย่าง เดนิสเปิดกระเป๋าเงินของเธอ หยิบซองจดหมายออกมา และวางไว้บนโต๊ะกาแฟของเรา 38,000 ดอลลาร์ ห้องพร่ามัวในขณะที่น้ำตาคลอเบ้า ฉันจ้องไปที่ซองจดหมายโดยขยับตัวไม่ได้มาคุกเข่าลงข้างๆ แม่ของเขา เรารับสิ่งนี้ไม่ได้ คุณรับได้และคุณจะรับมัน เดนิสพูดอย่างหนักแน่นนี่คือสิ่งที่ครอบครัวทำ ห้องรอของโรงพยาบาลมีกลิ่นของน้ำยาฆ่าเชื้อ และกาแฟไหม้ ฉันกอดกระต่ายตุ๊กตาของโซอี้ซึ่งขนของมันบางลงจากการกอดกันตอนกลางคืนมาหลายปีการผ่าตัดเริ่มขึ้นเมื่อ3 ชั่วโมงก่อน มือของมาร์คสั่นขณะที่เขาเซ็นเอกสารทางการเงินฉบับสุดท้าย ผู้ดูแลโรงพยาบาลพยักหน้า พอใจกับการชำระเงินที่เรารวบรวมมา 72,000 จากเรา 38,000 จากทอมและเดนิส ไม่ถึง 48 ชั่วโมงหลังจากที่พ่อแม่ของฉันปฏิเสธทอมและเดนิสนั่งตรงข้ามกับเรา มีกระติกน้ำร้อนใส่ซุปโฮมเมดอยู่ระหว่างพวกเขา พวกเขาแทบจะไม่ได้พูดคุยกันเลยตั้งแต่มาถึง เพียงแค่นั่งรออย่างเงียบๆด้วยความมุ่งมั่นอย่างเงียบๆเวลา 10 โมงผ่านไป จากนั้น 12 โมง 14 โมงเมื่อในที่สุดด็อกเตอร์เลวินก็ออกมา โดยยังสวมหมวกผ่าตัดอยู่ หัวใจของฉันหยุดเต้น ตาที่เหนื่อยล้าของเขาเบิกกว้าง เธอจะต้องรอดอ โทรศัพท์ของฉันสั่นในสัปดาห์ต่อมา มีข้อความจากเบนคอ แม่อยากรู้ว่าโซอีรอดไหมนอกจากนี้ คุณยังสร้างเรื่องวุ่นวายในงานเลี้ยงหมั้นของฉันด้วย ฉันจ้องไปที่หน้าจอ มีข้อความอีกข้อความเข้ามาพ่อบอกกับครอบครัวแฮมิลตันว่าคุณไม่มีความรับผิดชอบเกินกว่าจะซื้อประกันที่เหมาะสมได้ ไอคอน voicemail ของฉันกระพริบ เสียงของเจรันดังก้องอยู่ในหูของฉันการกระทำของคุณสะท้อนถึงชื่อเสียงของครอบครัวนี้ในทางลบ ฉันลบทิ้งโดยไม่ฟังส่วนที่เหลือ จดหมายมาถึงในบ่ายวันนั้นซองสีครีม ปั๊มนูนสีทอง คำเชิญงานแต่งงานของเบลกและลอเรนส่งถึงวาเนสซาเท่านั้น ไม่ได้พูดถึงโซอี ไม่ได้พูดถึงมาร์ค ในห้องของโซอีที่โรงพยาบาล ทอมนั่งอยู่ข้างเตียงของเธอ สอนให้เธอเหวี่ยงเบ็ดในจินตนาการแขนของเธอที่ช้ำจากการให้น้ำเกลือตามการเคลื่อนไหวของเขา เมื่อคุณดีขึ้น เขาสัญญาว่าเราจะพาคุณไปที่น้ำจริง โซอีหัวเราะคิกคักฉันจับฉลามได้ไหม เริ่มจากปลาเทราทอมกระพริบตา ค่อยๆขยับขึ้น เดนิสเดินวุ่นอยู่กับการเตรียมอาหารในภาชนะอีกยายบาท เธอนำอาหารมื้อพิเศษมาเสิร์ฟทุกวัน โดยเติมอาหารในภาชนะที่ติดฉลากไว้บนตู้เย็นของเรา มาร์คเดินเข้ามาด้านหลังเธอ โดยถือหนังสือเรียนของโซอีไว้เต็มแขน เขาดูแลเด็ก ทำงานบ้าน และสนับสนุนลูกค้าของฉันในขณะที่ฉันเฝ้าดูแลผู้ป่วยที่โรงพยาบาลฉันเฝ้าดูพวกเขา วงจรแห่งความรักที่โอบล้อมลูกสาวของฉัน ไม่มีเสื้อผ้าดีไซเนอร์หรือเป็นสมาชิกคันทรีคลับ แค่มีพวกเขาอยู่เคียงข้างเมื่อถึงเวลาสำคัญที่สุด ความจริงฝังแน่นอยู่ในอกของฉันสายเลือดไม่ได้สร้างครอบครัว ความรักต่างหากที่สร้างครอบครัว ระหว่างที่โซอีกำลังรักษาตัว ฉันร่างแบบใหม่ๆไว้ที่หัวเตียงของเธอพนักงานของฉันแวะมาทานอาหารและอัปเดตเกี่ยวกับโครงการที่พวกเขาทำในช่วงที่ฉันไม่อยู่ ลูกค้าส่งดอกไม้มาให้ เพื่อนบ้านจัดขบวนอาหารให้เพื่อนร่วมงานของมาร์คบริจาควันหยุดพักร้อนเพื่อให้เขาอยู่บ้านได้นานขึ้น ชุมชนเล็กๆนี้โอบล้อมเราไว้เหมือนเกราะป้องกัน ฉันบันทึกความมีน้ำใจแต่ละครั้งไว้ในสมุดบันทึกของโซอี ซึ่งเป็นหลักฐานว่าความดีมีอยู่จริงเหนือกำแพงคฤหาสน์ของพ่อแม่ฉัน ขณะที่โซอี้หลับ ฉันให้สัญญากับตัวเองว่าจะไม่อ่อนแอแบบนี้อีก ไม่ว่าจะทางการเงินหรือทางอารมณ์และเมื่อฉันลุกขึ้นจากเถ้าถ่านเหล่านี้ ฉันจะจำได้ว่าใครอยู่ที่นั่นเพื่อห่มไฟแห่งความหวัง และใครที่ทิ้งเราให้มอดไหม้โคมไฟตั้งโต๊ะฉายแสงเป็นรัศมีรอบๆภาพร่างของฉัน ขณะที่เวลาเที่ยงคืนคืบคลานเข้ามาหาภาพร่างนั้น ดวงตาของฉันร้อนเผากาแฟเย็น3แก้วเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่รอบๆพื้นที่ทำงานของฉัน การสูญเสียสมาธิไป เมื่อผ่านประตูเข้าไป โซอีก็หลับไปบนโซฟาเบดหน้าอกเล็กๆของเธอลอยขึ้นลอยลงอยู่ใต้ชุดนอนวันเดอร์วูแมนตัวโปรดของเธอ ซึ่งเป็นของขวัญจากทอมหลังจากที่เธอผ่าตัดเมื่อ4 เดือนที่แล้ว ฉันเหยียดนิ้วที่เป็นตะคริวและมองไปที่ปฏิทินที่ติดผนัง โดยมีเครื่องหมาย X สีแดงพาดผ่านวันเวลาค่าจำนอง ค้างชำระ2 สัปดาห์ ค่าไฟฟ้าแจ้งครั้งสุดท้าย อุปกรณ์ที่ออกแบบไว้ ชาร์จไปที่บัตรเครดิตที่เกินวงเงินจากค่ารักษาพยาบาลร่วมแล้ว แต่เราก็ยังอยู่ที่นี่ ยังคงต่อสู้ต่อไป แผลเป็นบนหน้าอกของโซอีค่อยๆ จางลงจากสีแดงเข้มเป็นสีชมพูอ่อนเสียงหัวเราะของเธอเติมเต็มอพาร์ตเมนต์ของเราอีกครั้ง ฝันร้ายเกี่ยวกับเครื่องตรวจวัดเสียงบีบและหน้ากากออกซิเจนส่วนใหญ่หยุดลงสำหรับเธออยู่แล้ว บนโต๊ะเขียนแบบร่างของฉันสำหรับโรงแรมเวสต์บรูคลอยอยู่ต่อหน้าต่อตาที่เหนื่อยล้าของฉัน boutique chain ในท้องถิ่น มี7แห่ง ออกแบบตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมดงบประมาณ1.8 ล้านดอลลาร์ การแข่งขัน บริษัทที่ก่อตั้งมายาวนาน3แห่งที่มีผลงานที่น่าประทับใจและสำนักงานจริง ไม่ใช่โต๊ะในครัวที่ใช้เป็นพื้นที่ทำงาน โทรศัพท์ของฉันสั่น ข้อความของมาร์คระบุว่า อย่าอยู่ดึกพวกเขาคงจะบ้าแน่ถ้าไม่เลือกคุณ ฉันเกือบจะเชื่อเขาแล้ว คุณดูเหมือนต้องการสิ่งนี้มากกว่าฉัน เดนิสพูดในขณะที่ยัดแก้วกาแฟแบบพกพาใส่มือฉันในเช้าวันรุ่งขึ้นเธอและทอมมาถึงตอนรุ่งสาง พร้อมที่จะทำหน้าที่ปู่ย่าตายายในขณะที่ฉันเตรียมตัวสำหรับการนำเสนอครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพการงานของฉัน ทอมอยู่บนพื้นกับโซอีแล้วกำลังช่วยเธอสร้างป้อมปราการจากปอโซฟา โรคข้ออักเสบของเขาคงกำลังกรีดร้องแต่เขาจะไม่พูดอะไรเลย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันทำสิ่งนี้พัง ฉันกระซิบกับเดนิส เสียงของฉันจับได้ มือที่ผุพังของเธอโอบล้อมใบหน้าของฉันแล้วคุณจะพบโอกาสอีกครั้ง แต่คุณจะไม่ทำสิ่งนี้พัง เธอจัดคอเสื้อเบลเซอร์ของฉันให้ตรง คุณทำให้ฉันนึกถึงต้นคอร์เนเลียนที่อยู่หน้าบ้านหลังแรกของเราพายุพัดมันไปด้านข้าง แต่กลับแข็งแรงขึ้น มุมที่ต่างออกไปแต่สวยงามยิ่งขึ้น ทอมเงยหน้าขึ้นจากป้อมปราการเตะมันให้ตายสนูน้อย โซอีวิ่งเข้ามาหาและพันตัวรอบขาของฉัน สร้างตึกสวยๆสิแม่ฉันคุกเข่าข้างหนึ่งแล้วจับไหล่เล็กๆ ของเธอ ฉันจะกลับมาก่อนอาหารเย็น คุณปู่กำลังทำสปาเกตตี้ชื่อดังของเขา เธอพูดด้วยความสำคัญอันเคร่งขรึมฉันจูบหน้าผากของเธอ สูดกลิ่นแชมพูสตรอเบอรี่และดินน้ำมันสำหรับปั้นรูปของลูกสาวตัวน้อยของเธอ และยืนขึ้นเพื่อเผชิญกับวันใหม่ ห้องประชุมของโรงแรมเวสต์บรูคสร้างความหวาดกลัวด้วยผนังกระจกที่มองเห็นตัวเมืองพอร์ตแลนด์ ผู้บริหาร 5 คนในชุดสูทสั่งตัดตรวจสอบพอร์ตโฟลิโอที่เรียบง่ายของฉันในขณะที่ฉันจัดเตรียมการนำเสนอมือของฉันสั่นเล็กน้อยในขณะที่ฉันจัดตัวอย่างวัสดุบนโต๊ะที่เป็นมันวาว คุณหนูวินเทอร์ CEO เริ่มพูด บริษัทของคุณเล็กกว่าที่คนอื่นพิจารณาอย่างเห็นได้ชัดเขาเหลือบมองข้อเสนอของฉัน ที่จริงแล้ว ฉันไม่เห็นหลักฐานของบริษัทเลย มีแค่คุณคนเดียวเหรอ ห้องเย็นลง10 องศาฉันบังคับตัวเองให้สบตากับเขา ตอนนี้ใช่ แต่กำลังจะเปลี่ยนไป ความเงียบอันเต็มไปด้วยความสงสัยแผ่คลุมไปทั่วห้องฉันหายใจเข้าลึกก่อนแล้วเริ่มต้น โรงแรมไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับนอนหลับเท่านั้น ฉันพูดพร้อมกับเผยโฉมบอร์ดแนวคิดของฉัน ที่นั่นเป็นที่ที่ผู้คนใช้หลบภัยในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิต คืนแรกของฮันนีมูน การรวมตัวของครอบครัว ความสำเร็จทางธุรกิจ บางครั้งถึงขั้นเศร้าโศกด้วยซ้ำโทรศัพท์ของผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดสั่น เธอเหลือบมองแล้วปัดการแจ้งเตือนออกไป ฉันพูดต่อแม้จะรู้สึกหดหู่ในท้องก็ตามความแตกต่างระหว่างการเข้าพักที่ลืมเลือนได้กับการเข้าพักที่น่าจดจำไม่ได้อยู่ที่จำนวนเส้นด้ายหรือขนาดล็อบบี้ แต่อยู่ที่ว่าพื้นที่นั้นให้ความรู้สึกเหมือนถูกสร้างขึ้นมาสำหรับมนุษย์หรือสำหรับรูปถ่าย ฉันเปิดเผยห้องต่างๆที่ฉันออกแบบพร้อมมุมอ่านหนังสือลับ ห้องชุดสำหรับครอบครัวพร้อมรายละเอียดที่ใส่ใจสำหรับเด็ก ห้องธุรกิจพร้อมแสงไฟที่ปรับได้ซึ่งช่วยลดความเหนื่อยล้าจากเขตเวลาเจ้าหน้าที่การเงินตรวจสอบนาฬิกาของเขา ถึงเวลาเล่นครั้งสุดท้ายของฉันแล้ว ฉันหยิบรูปถ่ายของกระท่อมของทอมและเดนิสก่อนและหลังการออกแบบใหม่ของฉันออกมา ปีที่แล้ว พ่อแม่สามีขายห้องของพวกเขาเพื่อช่วยจ่ายเงินค่าผ่าตัดหัวใจของลูกสาวฉัน หลังจากที่พ่อแม่ของฉันปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ เมื่อลูกสาวของฉันหายดีแล้ว ฉันจึงออกแบบห้องใหม่เพื่อเป็นการขอบคุณแต่ห้องกลับเงียบลงแม้แต่เจ้าหน้าที่การเงินก็เงยหน้าขึ้นมา ฉันไม่ได้แค่ทดแทนสิ่งที่พวกเขาเสียไป ฉันสร้างสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับในพื้นที่ที่ให้เกียรติตัวตนของพวกเขาฉันชี้ไปที่รายละเอียด ที่เก็บคันเบ็ดแบบพิเศษ กลางครัวขนาดสำหรับทำพายของเดนิสที่นั่งริมหน้าต่างที่ทำมุมได้พอดีเพื่อให้ทอมดูนก นั่นคือสิ่งที่ฉันทำ ฉันสร้างพื้นที่ที่จดจำมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นซีอีโอโน้มตัวไปข้างหน้า ทำไมคุณถึงสมควรได้รับสัญญานี้ คุณวินเทอร์คำถามยังคงวนเวียนอยู่ในอากาศ ฉันนึกถึงโซอีบนเตียงในโรงพยาบาล นึกถึงทอมกับป้อมเบาะ นึกถึงมาร์คที่ขายมาแต่งวินเทจของเขาโดยไม่ลังเลเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญ ฉันจึงตอบอย่างเรียบง่าย และมันไม่ใช่สิ่งที่คนส่วนใหญ่คิด การแจ้งเตือนดังขึ้นในขณะที่ฉันกำลังล้างจานอาหารเย็น3วันต่อมา มาร์คหยุดกลางประโยคโดยมองหน้าฉันในขณะที่ฉันตรวจสอบโทรศัพท์ Westbrook Hotels ยินดีที่จะแจ้งให้คุณทราบ ยอมรับข้อเสนอของคุณแล้ว ส่งมอบสัญญาพรุ่งนี้ระยะเริ่มต้น1 8 ล้านเหรียญ โทรศัพท์หลุดจากนิ้วของฉัน มาร์ครับไว้ อ่านหน้าจอ และส่งเสียงฮึดฮัดทำให้โซอีต้องวิ่งออกจากห้องนอนของเธอเขาอุ้มฉันขึ้นจากพื้นหมุนตัวเป็นวงกลมในขณะที่ฉันสะอื้นและหัวเราะไปพร้อมๆกัน โซอีเต้นรำไปรอบๆเรา ท่ามกลางความยินดีของเรา โดยไม่เข้าใจที่มาของมัน เราทำสำเร็จ ฉันหายใจรดไหล่ของมาร์คเราทำสำเร็จจริงๆ6 เดือนต่อมา ฉันยืนอยู่ที่ประตูทางเข้าของสำนักงานจริงของฉัน ไม่ใช่มุมหนึ่งของห้องนั่งเล่น ไม่ใช่โต๊ะที่ยืมมาจากอาคารของคนอื่น Winters Design Studio แกะสลักบนกระจกฝ้าที่ประตู ด้านหลังฉัน นักออกแบบ3คนทำงานที่สถานีของพวกเขา ส่วนขยายของซีแอตเทิร์นจะเปิดในเดือนหน้าการจ้างงานอีก4ตำแหน่งรออยู่ โทรศัพท์ของฉันสั่นด้วยข้อความจากเบนคอ ได้ยินเรื่องความสำเร็จของคุณแม่และพ่อคุยกันว่าจะติดต่อมา ฉันคิดว่าคุณควรจะรู้ ฉันลบข้อความนั้นทิ้งโดยไม่ตอบกลับมีพัสดุวางอยู่บนโต๊ะของฉัน ข้างในมีรูปถ่ายใส่กรอบของทอม เดนิส มาร์ค โซอี และฉันที่ระเบียงหน้าบ้านใหม่ของพวกเขา ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าบ้านที่พวกเขาเสียสละไป2 เท่า การซื้อครั้งใหญ่ครั้งแรกของฉันหลังจากเซ็นสัญญากับเวดบรูคมีข้อความเข้ามาอีกข้อความ พ่อถามเกี่ยวกับโอกาสในการลงทุนของครอบครัว ขอให้คุณทราบฉันยิ้มเมื่อนึกถึงการสัมภาษณ์นิตยสารที่ฉันให้ไปเมื่อวานนี้ นักข่าวดูสนใจเป็นพิเศษว่าฉันสร้างธุรกิจของตัวเองได้อย่างไร โดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว โทรศัพท์ดัง ผู้ช่วยบอกว่าผู้รับเหมาในซีแอตเทิลอยู่ทางออนไลน์รับข้อความที่ฉันบอกเธอ ฉันจะกลับบ้านเร็วเพื่อไปงานวันเกิดลูกสาว ฉันเก็บของและดูรูปถ่ายบนโต๊ะอีกครั้งทอมและเดนิสจะรอที่บ้านของเราเพื่อช่วยมาร์กตกแต่ง เพื่อนที่โรงเรียนของโซอีจะมาตอน4 โมง ปู่และย่าแท้ๆของเธอตามที่เธอเรียก วางแผนจะออกตามหาสมบัติในสวนหลังบ้านต่อมา เมื่อกินเค้กและเปิดของขวัญเสร็จแล้ว มาร์กก็พบฉันที่บันไดระเบียง ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม เขาถามขณะนั่งลงข้างๆฉัน ฉันมองดูบ้านของเราซึ่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและแสงสว่างฉันมองไปที่ผู้คนที่ปรากฏตัวขึ้นเมื่อถึงเวลาที่สำคัญที่สุด เราสร้างสิ่งนี้ร่วมกัน ฉันบอกเขาพร้อมกับจับมือเขา ทุกคนโทรศัพท์ของฉันสั่นไหวเมื่อกระทบกับเคาน์เตอร์หินอ่อนในครัวของฉัน เป็นการแจ้งเตือนจาก LinkedIn ฉันปัดเปิดมันออกแล้วหยุดนิ่งนั่นแหละ ใบหน้าของฉันจ้องกลับมาที่ฉันจากหน้าปกดิจิทัลของนิตยสาร Entrepreneur พาดหัวข่าวระบุว่า Rising from the Ashes โศกนาฏกรรมจุดประกายการปฏิวัติการออกแบบ ความรู้สึกแน่นในท้องของฉันแน่นขึ้นแล้วคลายออกการทำงาน3 ปี เลือด และน้ำตาที่บันทึกไว้ในรูปภาพมันวาวเพียงภาพเดียว มาร์คเดินมาข้างหลังฉัน มือของเขาอุ่นอยู่บนไหล่ของฉัน มันเป็นเรื่องจริง เขาพูดกระซิบมันเป็นเรื่องจริง ฉันพูดซ้ำ เสียงของฉันจับใจความ ฉันเลื่อนลงไปที่คำพูดที่พวกเขาเน้นเป็นตัวหนา พ่อแม่ของฉันเองปล่อยให้ลูกสาวของฉันต้องทนทุกข์เพื่องานปาร์ตี้นั่นคือตอนที่ฉันตระหนักว่าเลือดไม่สามารถกำหนดครอบครัวได้ ความจริงอยู่ตรงนั้น เปิดเผยและดิบเถื่อน คำพูดที่ฉันพูดระหว่างการสัมภาษณ์โดยไม่สะดุ้งไม่มีนามแฝง ไม่มีการอ้างอิงที่คลุมเครือ มีเพียงความจริงอันไม่ปรุงแต่งของคืนฝนตกที่พ่อแม่ของฉันเลือกงานแต่งงานของเบรกแทนชีวิตของโซอี มีอะไรเสียใจไหม มาร์คถามโดยเอาหัวแม่มือลูบเป็นวงกลมบนสะบักของฉันไม่เลย พอถึงบ่าย โทรศัพท์ของฉันก็ไม่หยุดดัง บทความนี้ถูกแชร์ไปแล้วกว่า 20,000 ครั้งผู้ทรงอิทธิพลทางธุรกิจที่ฉันชื่นชมมาหลายปีต่างชื่นชมความซื่อสัตย์ของฉันเมื่อต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่เป็นไปไม่ได้คำเชิญเข้าร่วมรายการพอดแคสต์3รายการมาถึงก่อนมื้อเที่ยง แม่ทำไมรูปของคุณอยู่ทุกที่ โซอีถามโดยเอานิ้วเล็กๆของเธอชี้ไปที่หน้าจอแล็ปท็อปของฉันซึ่งมีการแจ้งเตือนการแชร์ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งฉันอุ้มเธอมานั่งบนตักของฉัน หัวใจที่แข็งแรงของเธอเต้นแรงสวนทางกับหัวใจของฉันจำได้ไหมที่ฉันบอกคุณว่าบางครั้งเรื่องราวต่างๆ ช่วยให้คนอื่นรู้สึกกล้าหาญ เธอพยักหน้าด้วยความเคร่งครึม ตอนอายุ9 ขวบ เธอเข้าใจมากกว่าที่ฉันอยากให้เธอเข้าใจเสียอีกฉันเล่าเรื่องของเราให้ฟัง สัญญาณแรกของความขัดแย้งมาจากแหล่งข่าวที่ไม่คาดคิด นั่นคือ เอเลน วิเทอร์สอ ซึ่งนั่งอยู่ในคณะกรรมการการกุศลเดียวกับโมนิกา เธอโทรหาฉันโดยตรงฉันไม่รู้ว่าควรบอกคุณเรื่องนี้ดีหรือไม่ เธอเริ่มพูดด้วยเสียงต่ำราวกับว่ามีคนได้ยิน ครอบครัวพาเมอร์ไม่ได้มางานระดมทุนในฤดูใบไม้ผลิ เจอรันอ้างว่าพวกเขามีงานอื่น แต่เอลิซาเบธเห็นพวกเขาขับรถไปที่คันทรีคลับ จากนั้นก็หันหลังแล้วจากไปเมื่อพวกเขาเห็นครอบครัวเฮนเดอร์สันฉันไม่พูดอะไร ปล่อยให้เธอพูดต่อไป มีข่าวลือว่าร้านเฟอร์นิเจอร์ของพวกเขาสูญเสียบัญชีของบริษัทไป3บัญชีในเดือนที่แล้ว ผู้คนพูดคุยกัน วาเนสซา และหลังจากบทความนั้น ฉันก็ขอบคุณเธอที่โทรมา โดยรักษาน้ำเสียงของฉันให้เป็นกลาง แต่หลังจากวางสาย ฉันไม่รู้สึกพึงพอใจอย่างที่เคยจินตนาการไว้ เป็นเพียงการเสร็จสมบูรณ์แบบที่ไร้แก่นสาร เหมือนกับการพลิกหน้าสุดท้ายของหนังสือที่คุณรอคอยมาหลายปีเพื่ออ่านให้จบ ข้อความจากลอเรน ภรรยาของเบนคะที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา2 ปีมาถึงเพิ่งอ่านเรื่องของคุณเบกไม่เคยบอกฉันเลย เรื่องจริงเหรอ2 วันต่อมา ขณะกำลังตรวจสอบแบบแปลนสำหรับการขยายเมืองเดนเวอร์ ผู้ช่วยของฉันก็ขัดจังหวะด้วยข่าวจากลูกพี่ลูกน้องของมาร์คที่ทำงานในบริษัทของเบลกเธอพูดพร้อมตาเบิกกว้างว่าเขาไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เห็นได้ชัดว่าเจ้านายของเขาอ่านบทความนั้นและตั้งคำถามถึงตัวตนและการตัดสินใจของเขา เบนโวยวายกล่าวหาว่าคุณทำลายเขาฉันมองไปรอบๆสำนักงานที่กำลังเติบโตของฉัน ทีมงานนักออกแบบ 16 คนทำงานที่สถานีของพวกเขา ผนังที่มีรางวัลสำหรับการออกแบบสถานพยาบาลของเรา คำชี้แจงภารกิจในกรอบเกี่ยวกับการสร้างพื้นที่ที่รักษาได้ ทั้งหมดนี้ไม่ได้สร้างขึ้นจากการแก้แค้น แต่สร้างขึ้นบนรากฐานที่วิกฤตเผยให้เห็นเมื่อถึงฤดูร้อน บริษัทของเราเปิดสำนักงานในเดนเวอร์และซานดิเอโก อนาคตในรายการ Good Morning America ไม่ได้เน้นที่เรื่องดราม่าในครอบครัว แต่เน้นที่ความมุ่งมั่นของเราในการจ้างพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวและให้บริการดูแลสุขภาพเต็มรูปแบบตั้งแต่วันแรกที่ทำงาน ผู้สัมภาษณ์ชี้ให้เห็นว่ากรมธรรม์ประกันสุขภาพของคุณมีราคาสูงกว่ามาตรฐานของอุตสาหกรรมนั่นไม่กระทบต่อกำไรของคุณหรอ ฉันนึกถึงแผลเป็นของโซอี เส้นสีขาวบางๆลงมาตามหน้าอกของเธอ ค่าใช้จ่ายบางอย่างเป็นการลงทุน ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย การหาทุนครั้งแรกของมูลนิธิโรคหัวใจสามารถระดมทุนได้เพียงพอสำหรับการผ่าตัดเด็ก 12 คนทอมกล่าวสุนทรพจน์ด้วยน้ำตาคลอเบ้าเกี่ยวกับโอกาสครั้งที่สอง มือที่สึกกร่อนของเขาจับโพเดียมไว้ เดนิสถ่ายรูปทุกอย่าง ความภาคภูมิใจของเธอเปล่งประกายเจิดจ้ากว่าโคมระย้าในห้องบอลรูม บ้านใหม่ของเราตั้งอยู่บนพื้นที่ 3 เอเคอร์นอกเมืองมีห้องนอน 6 ห้อง สตูดิโอสำหรับงานออกแบบของฉัน และปีกตะวันออกที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะสำหรับทอมและเดนิส รถบรรทุกขนของเพิ่งจะออกเดินทางเมื่อโซอีวิ่งผ่านบ้านอย่างรวดเร็วและพบห้องใหม่แต่ละห้องพร้อมเสียงหายใจหอบและหัวเราะคิกคัก ฉันได้เจอคุณย่าและคุณปู่ทุกวัน เธอตะโกนและวิ่งกลับไปกอดขาของทอมขณะที่เขาจัดหนังสือบนชั้นวางมาร์คเฝ้าดูจากประตูทางเข้า แขนไขว้ ตาอ่อนโยน ต่อมาเขาพบฉันที่ระเบียงหลังบ้านและส่งแก้วไว้ให้ฉันคุณสร้างสิ่งนี้ เขากล่าวอย่างเรียบง่ายทั้งหมด เราสร้างสิ่งนี้ ฉันแก้ไขเขาโดยเอนกายเข้าหาเขาอย่างมั่นคง ข่าวเกี่ยวกับเบนเข้ามาถึงลอเรนเอง ซึ่งยืนอยู่ที่ประตูห้องทำงานของฉันโดยไม่ได้นัดหมายฉันยื่นฟ้องอย่างเมื่อวานนี้ เธอกล่าว พร้อมกับหมุนแหวนเพชรบนนิ้วของเธอ หลังจากที่ฉันอ่านบทความของคุณฉันก็เริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆ แตกต่างออกไป วิธีที่เขาพูดถึงเพื่อนร่วมงาน ความดูถูกเหยียดหยามที่เขามีต่อผู้ที่กำลังดิ้นรนจากนั้นฉันก็พบข้อความที่ส่งถึงพนักงานเสิร์ฟ เธอส่ายหัว เรื่องราวของคุณทำให้ฉันมีกำลังใจ1 เดือนต่อมา จดหมายข่าวธุรกิจรายงานว่า Palmer Furnishings ได้ยื่นฟ้องเพื่อขอความคุ้มครองการล้มละลาย วันรุ่งขึ้น เพื่อนที่เป็นนายหน้าขายบ้านส่งรายการขายคฤหาสน์สไตล์ทิวดอร์ของพ่อแม่ฉันซึ่งมีโถงทางเข้าหินอ่อนและโคมระย้าคริสตัลมาให้ ราคาที่ขอขายนั้นไม่ใกล้เคียงกับมูลค่าที่แท้จริงเลยแนบมาด้วย หัวเรื่องระบุว่า ฉันลบอีเมลดังกล่าวโดยไม่เปิดอ่าน ไวเมนจะเริ่มส่งในเดือนตุลาคมคนแรกคือโมนิกา เธอพูดเสียงแข็งและควบคุมได้แม้จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว จากนั้นคือเจอรัน ซึ่งพูดไม่ค่อยชัดนักกับแต่ละข้อความ ฉันฟังข้อความแต่ละข้อความครั้งเดียว จากนั้นก็ลบทิ้ง ดูการแจ้งเตือนต่างๆ หายไปทีละข้อความจนกระทั่งข้อความสุดท้าย ออกเวลา 23:47 นิ้ว ของวันอังคาร วานเนสซา โปรดเถอะ เสียงของเจรันสั่นเครือเราไม่มีที่พึ่งอื่นแล้ว ฉันเล่นซ้ำสองรอบ ชายที่เช็คนาฬิกาของเขาในขณะที่ฉันอ้อนวอนขอชีวิตลูกสาวของฉัน ตอนนี้กำลังอ้อนวอนขอความสนใจจากฉัน ฉันวางโทรศัพท์ลงและเดินไปที่หน้าต่าง มองดูใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงที่ร่วงหล่นลงมาที่พื้น นิ้วของฉันวางอยู่เหนือปุ่มโทรกลับ แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างบานสูงจากพื้นจรดเพดานของสำนักงานของฉัน ทอดเงายาวลงบนหินอ่อนอิตาลีฉันปรับกระเป๋าเดินทางหนังสีดำบนโต๊ะของฉัน โดยวางไว้ตรงกลางระหว่างที่ทับกระดาษคริสตัลและปากกามอนต์แบลงของฉันพอดี น้ำหนักของสิ่งของข้างในไม่เข้ากับภายนอกที่ดูทันสมัยของมัน คุณหนูวินเทอร์สเหรอ เสียงผู้ช่วยของฉันดังออกมาจากระบบอินเตอร์คอมพ่อแม่ของคุณมาถึงแล้ว ส่งพวกเขาเข้ามา เสียงของฉันฟังดูนิ่งกว่าที่ฉันรู้สึกประตูบานคู่เปิดออก และฉันแทบจะจำคนสองคนที่เข้ามาไม่ได้ ผมสีเงินของพ่อบางลง ไหล่ของเขาก้มลงใต้เสื้อคลุมจากร้านลดราคาในอพาร์ตเมนต์ แม่ถือกระเป๋าถือปลอมของเธอไว้ เธอแต่งหน้าได้สมบูรณ์แบบครั้งหนึ่งด้วยมือที่สั่นเทาสายตาของพวกเขามองไปรอบๆห้องทำงานของฉันและเฟอร์นิเจอร์เรียบง่าย วิวของตัวเมืองพอร์ตแลนด์ หลักฐานของทุกสิ่งที่พวกเขาไม่ใช่แล้ว ขอบคุณที่เห็นเรา วาเนสซา พ่อพยายามพูดในห้องประชุม แต่เสียงแตกที่ขอบอกคุณทำได้ดีทีเดียวสำหรับตัวเอง แม่พยักหน้าเร็วเกินไป นิตยสารมีเนื้อหาว่าน่ารักฉันชี้ไปที่เก้าอี้ตรงข้ามโต๊ะของฉัน พวกเขานั่งพร้อมกัน ท่าเต้นของผู้สิ้นหวัง พ่อกระแอม เอนตัวไปข้างหน้าโดยประสานมือไว้ในท่าเดียวกับที่เขาใช้เมื่อเจรจากับซัพพลายเออร์ครอบครัวควรจะอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เรามีปัญหา ที่รัก เสียงของแม่สั่นคลอน ธนาคารกำลังยึดบ้าน เราเป็นหนี้เกือบ 160,000 ดอลลาร์ เศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยต่อร้านขายเฟอร์นิเจอร์แบบดั้งเดิมสายตาของพ่อจับจ้องไปที่จุดหนึ่งเหนือไหล่ของฉัน ร้านค้าออนไลน์ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ความสำเร็จของคุณช่างน่าทึ่ง แม่เสริมทำให้น้ำเสียงของเธอสดใสขึ้นเรารู้เสมอมาว่า